เคยสังเกตกันไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยธรรมชาติก็มักจะซ่อนเรื่องราวที่น่าทึ่งเอาไว้เสมอเลยนะครับ อย่างเช่น เทือกเขาทางภาคเหนือของไทยเรานี่แหละครับ มีอยู่แห่งหนึ่งที่ไม่ใช่แค่งดงามนะ แต่ยังมีรูปร่างที่ชวนให้เราจินตนาการไปได้ไกลมาก ที่แห่งนั้นก็คือดอยนางนอนครับ และคำถามนี้นี่เองครับที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง วันนี้เนี่ยเราจะมาลองไขปริศนานี้ดู และไปสำรวจตำนานที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภาพอันงดงามของภูผาแห่งนี้ ไปด้วยกันนะครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปฟังตำนานรักอันลึกซึ้งเนี่ย เรามาทำความรู้จักกับภูผานางนอน ในโลกของความเป็นจริงกันสักหน่อยดีกว่าครับ อยากให้ลองนึกภาพตามกันนะครับ มีเทือกเขาที่ทอดตัวยาว ยาวสุดลูกหูลูกตาเลย แล้วพอเรามองจากมุมที่พอเหมาะพอดีเนี่ยนะ จะเห็นเป็นรูปร่างของผู้หญิงที่กำลังนอนหงายอยู่ได้แบบชัดเจนมาก เป็นภาพที่ทั้งยิ่งใหญ่แล้วก็เปี่ยมด้วยมนต์ขลังจริง ๆ ชวนให้เราอดสงสัยไม่ได้เลยว่า เอ๊ะ มันเป็นแบบนั้นได้ยังไงกันนะ แล้วนี่แหละครับ คือที่มาของเรื่องเล่าที่เขาเล่าขานสืบต่อกันมาเนิ่นนาน และนี่ก็คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดครับ ตำนานรักต้องห้าม ที่ไม่เพียงแต่ให้กำเนิดชื่อนะ แต่ยังมอบรูปร่างอันเป็นเอกลักษณ์ให้กับเทือกเขาแห่งนี้ด้วย เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นที่เจ้าหญิงรูปงามแห่งเมืองเชียงรุ้งครับ ที่พระองค์ทรงมอบหัวใจให้กับชายเลี้ยงม้าธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งในวัง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นความรักต่างชนชั้น ที่ในยุคนั้นสังคมคงจะยอมรับไม่ได้ แต่ว่าความรักของทั้งสองก็ยังคงเบ่งบานขึ้นอย่างเงียบๆครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้าหญิงทรงตั้งพระครรภ์ พอรู้ว่าความรักครั้งนี้กำลังจะนำภัยมาถึงชีวิต ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจหนีครับ ร่อนแรมผ่านป่าผ่านเขาลงมาทางใต้เรื่อยๆ จนมาถึงที่ราบแถวๆแม่สายนี่แหละ ชายหนุ่มก็ให้เจ้าหญิงรอพัก ส่วนตัวเองก็จะออกไปหาอาหาร แต่เหมือนโชคชะตาเล่นตลกเลยครับ เขาถูกทหารที่ตามมาเจอตัว แล้วก็ถูกสังหารในที่สุด พอเจ้าหญิงได้รู้ข่าวร้ายว่าคนรักได้จากไปตลอดกาลแล้ว โลกทั้งใบของพระองค์ก็เหมือนพังทลายลงมาเลยครับ โดยความโศกเศร้าที่มันเกินจะบรรยายได้ พระองค์จึงตัดสินใจใช้ปิ่นปักผม ปลิดชีวิตตัวเองตามคนรักไป เพื่อให้คำมั่นสัญญาที่ว่าจะรักกันชั่วนิรันดร์นั้นเป็นความจริง และจากการเสียสละที่น่าเศร้าในครั้งนี้เองครับ ที่ได้ก่อกำเนิดเป็นทัศนียภาพอันงดงามอย่างน่ามหัศจรรย์ คือจุดที่มันน่าทึ่งที่สุดของตำนานนี้เลยนะ คือการที่ทุกส่วนของเรื่องราวเนี่ย มันสามารถเชื่อมโยงเข้ากับภูมิประเทศจริง ๆ ได้แบบลงตัวมากๆเลยครับ ร่างของเจ้าหญิงที่ล้มตัวลงนอน ก็กลายเป็นเทือกเขาดอยนางนอนที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ส่วนท้องที่กำลังตั้งครรภ์ของพระองค์ ก็คือบริเวณถ้ำหลวงนั่นเอง และสายเลือดที่หลั่งรินลงมา ก็ได้กลายเป็นต้นกำเนิดของตาน้ำสีมรกตที่เรารู้จักกันในชื่อขุนน้ำนางนอนครับ
แล้วในปัจจุบันล่ะครับ เราจะสามารถไปสัมผัสเรื่องราวของตำนานนี้ได้ที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ
วันอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนี่แหละครับ คือสถานที่ที่ตำนานนี้ยังคงมีลมหายใจอยู่ ถ้าเรามองจากจุดชมวิวบนถนนพหลโยธินนะ จะเห็นภาพภูเขาทั้งลูกเป็นรูปผู้หญิงนอนได้ชัดเจนมากๆ ส่วนถ้ำหลวงเองก็ได้จารึกหน้าประวัติศาสตร์โลกเอาไว้แล้ว และสระมรกตขุนน้ำนางนอน ที่มีน้ำสีเขียวใสดุจมณี ก็เชื่อกันว่านี่แหละครับ คือน้ำตาและสายเลือดของเจ้าหญิงในตำนานนั่นเอง เห็นไหมครับว่า ชื่อขุนน้ำนางนอนเนี่ย มันไม่ใช่แค่ชื่อเรียกธรรมดาธรรมดาเลยนะ แต่มันคือการย้ำเตือนถึงที่มา และความเชื่อมโยงกับตำนานรักอันน่าเศร้าของเจ้าหญิง แบบที่แยกจากกันไม่ได้เลยจริงๆ และจนถึงทุกวันนี้ หลายคนก็ยังคงเชื่อกันอยู่นะครับว่า ดวงวิญญาณของเจ้าหญิงยังคงสถิตอยู่ ณ ที่แห่งนี้ คอยปกปักรักษาผืนป่า และขุนเขาที่เกิดจากร่างกายและจิตวิญญาณของพระองค์ เป็นตำนานที่ทำให้ทุกครั้งที่เรามองไปยังเทือกเขาแห่งนี้ เราจะได้ไม่เห็นแค่ภูผา แต่เราจะเห็นเรื่องราวของความรัก และการรอคอยที่ยังคงอยู่ชั่วนิรันดร์ครับ